สวัสดีครับ Rei Sama ครับวันนี้ก็อยู่กับเกม saintseiyaawakening เช่นเคยนะครับผม ก็เมื่อกี้ที่กด replay ให้ดูเนาะเป็นฉาก cutscene ของเจมี่เดฟทอเนาะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ เสียงมันหายไปไหนวะ ปกติมันมีเสียงเนาะเวลาผมกด cutscene ตัวไหนอะ่ะ ก็ช่างมันละกันเนาะ วันนี้ผมมี180ใช่ ผมรู้สึกเศร้าเสียใจมาก ที่ผมมีแค่180เพชรให้กับเดฟทอส ผมมันบ้าเองที่ผมไปเปิดซูเคียวซะหมด ไม่น่าเปิดเลยซูเคียวเนี่ย ถามว่าซูเคียวเก่งไหมมันก็เก่งนะเดฟทอสเก่งไหมมันก็โอเคนะ ถ้าถามว่าใครเก่งกว่า แน่นอนซูเคียวเก่งกว่าครับ แต่ถ้าว่าแรงอวยอะซูเคียวอะใส่หัวไป เพราะว่าผมไม่เคยดูภาค Next Dimension เนาะแล้วก็ไม่เคยอ่านมังงะของ Next Dimension ด้วย แต่ว่าถ้าเป็น Lost Canvas เนี่ยผมเคยอ่านมังงะมาอยู่บ้างเนาะก็เลยค่อนข้างที่จะอวยใน Lost Canvas อยู่บ้างอ๋อช่างมาเถอะ ถ้าเกิดมันจะมาเข้ามาแหละ180อะถ้าจะมาเข้ามาเนาะ มาเปิดเลยดีกว่า ไม่มาหรอกดูทรงน่าจะได้ใช้เศษ ไปขอคนในคิวแน่ๆเลย เห็นแรงเอ้ยเห็นลางแล้ว ลางปะเนี่ย โชคดีสุดจากการอัญเชิญตามธีมได้รับเซนส์ระดับ S เจ้าอยู่มาโลกชุนครับ ขอบคุณที่มาครับ เพื่อสภาพโหเปิดต่อไปเดฟทอสมีเดฟทอสให้ใช่ไหมเดฟทอสไหนอะเดฟทอสเฮ้เดฟทอสบทจะมาก็ควรมาใน180 โลสิลูก วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เดฟทอสจะอยู่แล้วนะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันอังคารเนาะพรุ่งนี้ก็จะเป็นตู้ใหม่แล้ว ถ้าเกิดผมจะเอาก็ต้องรอ rerun ไม่ก็ไปขอคนในกิวเอาเพราะฉะนั้นแล้ว มาวันนี้เถอะกราบละบริสุทธิ์จากการอัญเชิญตามธีมได้รับเซนส์ระดับ S God อันโดไม่ได้ชุด โอเค God Cross กูครบทุกคนแล้ว
一緒に戦うよ。
God Cross กูครบทุกคนแล้วตอนเนี้ยโหมาจนครบเวลาไม่อยากได้ที่มากันอย่างเลยก็ชุนครับเท่านี้ก็ครบคนแล้ว ขอบคุณมาก สภาพโอ้โห เฮ้ย ขออีกตัวได้ไหมไปเดฟทออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอก ไอโอเลีย <laughs> ไอโอเลีย มาทำไม ไม่ได้ต้องการ เฮ้ย เดฟทอสล่ะ เดฟทอส ทอสไหน ว้าว ทอสเกลือปะเนี่ย เดฟทอส เดฟทอสไม่อยู่ เดฟทอสครับ ยัง เดฟทอส เดฟทอสก็ยังไม่มาอยู่ดี เฮ้ย เฮ้ย เกินไปเปล่า เหลือแค่100เพชรเอง บทจะมาก็ต้องมาแล้ววะ ถ้าบทจะไม่มามันก็ไม่มา เหมือนจะไม่รอดดูจากทรงฮะ โอ้ เฮ้ย จะได้ก๊อตชูกับไปตัวเดียวเหรอ ไม่เอาน่ะ เดฟทอสอย่าใจร้ายเลย ขอร้อง ก็บอกว่าอย่าใจร้ายไง ฮัลโหล เดฟทอส เดฟ <laughs> ไม่น่ารอด ผมการันตีเลย เศษ100 เปอร์ ระวังเลยละ ไปเปิดเถอะให้มันหมดไป ตามนั้นแหละ โชคใหญ่ไม่เกี่ยวหรอก จริงๆ เกี่ยวกับดวงกูนี่แหละ ยังไม่มาอีก ขอบคุณมาก ยินดีด้วย ชื่อภาษาจีนนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะ ผมเรียนญี่ปุ่นมาที่เรียนจีนนะ จากการอัญเชิญตามธีมไม่รับเซนระดับ S ซิลิคอนคานอน โอเค น่าสงสารเขานะครับ โอเค เราเปิดของเราดีกว่า เดดพอใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เนอร์นี้ ก็อตมิโล เฮ้ย เนอร์นี้ เอ้ย มันก็ดีนะ คือผมเคยทำคลิปเปิดก็อตมิโลไปแล้วเว้ย แล้วมันเกลือ เฮ้ย แต่แล้วเดทเขามากกว่า ยังไม่ใช่ตอนยามิโล อ่ะ เดทเขามาก่อนได้ไหมอ่ะ ขอเดทเขาก่อนได้ไหมอ่ะเพื่อน เดทพอด ทอดไม่มีจริง ได้การตีซาโอริมานะครับ โอเค โอเค เหลือ30โล นั่นแหละ ข้อสู่วันนี้คือได้ก๊อตชุนกับก๊อตมิโร่กลับบ้านเนาะ ไม่ได้พอหรอกเปิดไปเถอะ เฮ้ย ช่วยที่สุดการใช้เดฟไพลอตเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เฮ้ย โอ้นึกว่าจะอดแล้วครับโอ้โหสุดยอดก๊อตชุนก๊อตมิโร่เดฟทอส โคตรดี180 โลรอบนี้ดีสุดๆได้วันสุดท้ายพอดีด้วยเดฟทอส ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาครับเดฟทอส โคตรกราบ กราบตีนเลย You are the luckiest one. Yes. อีก10 โล ผมขอไม่เปิดนะ ผมขอไม่เปิดนะ10 โลก็มีค่าเนาะ เนาะเก็บให้ตัวอื่นเถอะเนาะ เปิดเถอะ หรือเปล่า เอาไงดีวะ มัน เอ้ยอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภผมจะไม่โลภ ผมจะไม่โลภไม่โลภ หรือเปล่าเดี๋ยวกูโลภดีวะ ก็ได้เดพอไปแล้วไง ก็ได้เดพอมาแล้วไงได้ก๊อตชูได้ก๊อตมิโร่ด้วยไง จะเปิดอีกทำไมล่ะ ใช่ไหม โอเคกูโง่เอง <laughs> ขอโทษที่โลภครับ โอ้เป็นไงล่ะผลของคนโลภเป็นไงล่ะ เดี๋ยวศูนย์เลย โอเคไม่เป็นไร ก็ถือว่าเอาคอนเทนต์เนาะ
どこへ隠れようと
เฮ้ยวันนี้คุ้ม
この黒バラの前では役に立たん。
วันนี้คุ้ม อยู่ไหนวะ คุ้มไม่คุ้มดูเอาเองแล้วกัน ก๊อตชุน
アテナのたとえどこにいようとも
ก๊อตมิโร่เดฟทอส
鬼となろう。俺であるために。
นี่แฝดคนน้องนะครับเจมี่เดฟทอสเดี๋ยวก็รอเอาปูรอสเนาะไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ก็ตอนนี้ยังไม่มี spoil โกเซนคนใหม่เนาะส่วนแพนโดล่าผมข้ามนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อวยแพนโดล่าเนาะก็ ผมขอไปรอโกเซนคนใหม่ของภาค LC แล้วกันเนาะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับเดฟทอสด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ เมื่อราตรีมาเยือน Good night.